สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone แล้วชอบถ่ายรูป ชอบส่งรูป หรือว่าอวดรูปให้กับเพื่อนๆ บางครั้งเราก็อยากส่งรูปไปให้เพื่อนๆดู แต่ไม่อยากให้เพื่อนๆของเรารู้ว่าเราไปถ่ายรูปนี้มาจากไหน ตอนนี้บนตัว iPhone เราสามารถลบตำแหน่ง GPS บนภาพถ่ายจากตัว iPhone ได้แล้ว โดยไม่ต้องลงแอปพลิเคชันอื่นเพิ่ม
Wow.
ขั้นตอนในการทำให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพบน iPhone แตะไปที่คำว่าเลือก จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพที่เราต้องการส่งให้เพื่อนๆ ในรูปภาพที่เราเลือกตอนนี้จะมีการระบุ Location GPS อยู่ ให้เราแตะไปที่ปุ่มไอคอนการแชร์ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านบนของหน้าจอจะมีเมนูตัวเลือก ให้แตะไปที่เมนูตัวเลือก เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่ตั้งของรูปถ่ายถูกเปิดอยู่ ให้เราเลื่อนปิดปุ่มตำแหน่งที่ตั้งแล้วกดเสร็จสิ้น จากนั้นเราก็ทำการส่งรูปภาพให้กับเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวผ่านช่องทางต่างๆได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ